Endotine นี่มันคืออะไรกันแน่นะคะ
ถ้าถามเนี่ย Endotine จริงๆแล้วมันก็คือวัสดุทางการแพทย์อย่างหนึ่งมันอาจจะไม่ได้สื่อถึงการดึงคิ้ว
อืม
โดยตรง feedback ก็คือว่าคนมักไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาแต่ว่า
อืม แต่ดูเด็กขึ้น
ดูเด็กขึ้น
ใช
ดูส่ดใสมากขึ้นการดึงคิ้วเนี่ยอาจจะเป็นอันแรกที่ควรทำก่อนทำตาก็ได้ในบางคน
ใช่ เพราะว่าคนเราเนี่ยส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกว่าเราคิ้วตก พอบอกต้องยกคิ้วปุ๊บไปอ่านในอินเทอร์เน็ต เราต้องเลาะตรงนี้เลาะกันโหลกตรงนี้กลัวเอ้ยจริงๆอยากจะบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแล้วก็การ
ใช่ใช่เพราะว่าคนไข้หลับไงเขาก็ถามอีกว่าแบบทำแล้วอยู่ได้ทั้งชีวิตหรือเปล่าหมอเหงาขอเล่าหน่อย
หมอเหงาขอเล่าหน่อย
อ่ะครับสวัสดีครับก็หมอต้นนะครับ
สวัสดีค่ะหมอนุ่นนะคะ ก็รายการหมอเหงาขอเล่าหน่อยเนอะก็จะเป็นรายการที่เราอยากจะเล่าเรื่องอะไรไปเรื่อยๆเปื่อยๆนะ แต่ว่าก็ยังมีสาระอยู่นะคะ
หรือว่าเรื่องที่คนไข้ถามมาแล้วก็แบบ
ใช่
จะมาแชร์
ใช่จะได้รับความรู้ที่ถูกต้องเนอะแล้วก็ได้ความสนุกสนานของรายการไปด้วยนะคะ
อืม
โดยในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่อง
อืมใช่
Endotine กันก่อนเนอะ
ใช่ใช่น่าจะเป็นกระแสอยู่ช่วงนี้
เนอะ Endotine นี่มันคืออะไรกันแน่นะคะ
ถ้าถามเนี่ย Endotine จริงๆแล้วมันก็คือวัสดุทางการแพทย์อย่างหนึ่งมันอาจจะไม่ได้สื่อถึงการดึงคิ้ว
อืม
โดยตรงแต่ว่าคนก็เรียกรวมๆว่า Endotine Endotine แต่จริงๆหรือคือการผ่าตัดดึงคิ้ว แล้วก็ใช้ Endotine เป็นตัวช่วย
จริงๆแล้วเนี่ยคนชอบเข้าใจผิดเนอะอย่างที่แบบคนไข้เวลามาปรึกษาอยากทำ
อืม
Endotine แต่จริงๆแล้ว Endotine ก็คือวัสดุทางการแพทย์เองเนอะแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือการส่องกล้องยกคิ้วหรือว่า
อืม ใช่ อ่า
endoscopic forehead lift เนอะ
อ่าใช่ใช่
โดยเราใช้ตัว Endotine เนี่ยเป็นตัวแค่เกาะยึดเท่านั้นเอง
ใช่ถ้าพูดง่ายๆก็คือบางคนเขาเปรียบเทียบเหมือนกับ
เนาะ
Endotine เหมือนร้อยไหมอ่ะ
อืม
แต่ Endotine ก็เหมือนคล้ายลักษณะการทำงานคล้ายๆกัน
อืม
แต่ว่า detail มันเยอะกว่า
ใช่ซึ่งจริงๆแล้ว
อ่าใช่
Endotine เนี่ยมันมีหลายประเภทเนอะตั้งแต่ยึดตรงคิ้วผ่านแผลตา
อืม
ผ่านการส่องกล้องคิ้วหรือว่าจริงๆเนี่ยใช้ในการช่วยดึงหน้าได้ด้วยแต่ว่าที่ไทยที่นิยมกันมากๆในตอนนี้ก็คือส่องกล้องยกคิ้วด้วยการใช้วัสดุ
ใช่ อืม
Endotine ยึดคิ้ว
ใช่ใช่คนอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆ Endotine มันมีหลายผลิตภัณฑ์
แล้วมันต่างกับเมื่อก่อนยังไงนะเมื่อก่อนคือที่แบบยกคิ้วธรรมดามันต่างกับใช้ Endotine นะปัจจุบันยังไงบ้าง
สมัยแบบเอาง่ายๆนะสมัยแบบโบราณเลยนะ
อืม
ใช้วิธีที่ง่ายๆไม่ค่อยซับซ้อนก็เนี่ยดึงคิ้วอยากดึงคิ้วใช่ไหมก็เนี่ยมีแผลตรงเนี้ยดึงฟึบขึ้นมาเย็บปุ๊บคิ้วก็สูงขึ้น
อืม อืม ก็เหมือนแบบตัดหนังเหนือคิ้วออกเนอะแล้วก็เอาคิ้วไปยึดในตำแหน่งที่มันสูงขึ้น
แต่ว่า อ่า ใช่ ใช่ตัดแล้วมันคิ้วมันจะรูปร่างแบบแปลกไม่ธรรมชาติ
มันจะโก่งๆ
ใช่ใช่พอพัฒนามาอีกนิดนึงก็
อืม อืม
อยากซ่อนแผลก็เนี่ยมาอยู่ข้างบนหรือแผลยาวก็อาจจะเหมาะในคนไข้บางกลุ่มแต่ข้อดีก็คือสามารถลดขนาดหน้าผากได้
อืม ใช่อย่างในคนไข้ที่แบบโหหน้าผากไปไกลมาก
อ่า หัวเถิกนะ อ๋อเออไม่มัน เออใช่ หน้าผากที่มันสูงมากๆเนี่ยมันก็เหมาะกับการที่จะ
อ่ะ เนี่ยแล้วฉันก็ไม่มั่นใจแล้วตอนเนี้ย อ่ะแล้วไงต่อ
เออใช่ก็อาจจะเป็นคนไข้ที่เหมาะกับการทำใช่แบบปุ๊บก็ได้ทั้งคิ้วได้ทั้งลดขนาดหน้าผาก
อืม ใช่ก็ยกคิ้วไปด้วยลดขนาดหน้าผากไปด้วยแต่มันก็ตามมาด้วยแผลที่มันยาวมากๆเนาะถัดมาก็มา
ใช่ เออใช่ใช่ ก็จะเห็นนะเห็นสุดท้ายเห็น
ถัดมาก็ส่องกล้องแรกๆที่เริ่มมีอุปกรณ์ส่องกล้องมาเนี่ยมันยังไม่มี Endotine
อืม
ก็จะใช้ยึดด้วยวัสดุอื่นๆแต่ว่าปัญหาคือวัสดุอื่นๆเนี่ยความแข็งแรงมันไม่พอ
อืม
เนอะแล้วก็มันผลมันอยู่ได้ระยะสั้นๆเท่านั้นเองเนาะมันก็เลยเกิดการ
ใช่
พัฒนาวัสดุ Endotine ขึ้นมา
Endotine เนี่ยเข้ามาเปลี่ยนทำให้การดึงคิ้วส่องกล้องเนี่ยมัน
อืม
friendly มากขึ้น การทำ Endoscopic Brow Lift ด้วย Endotine เนี่ยก็จะแตกต่างจากสมัยก่อนโดยถ้าเทียบนะหนึ่งก็คือส่องกล้องแผลน้อยกว่า
อืม
แผลซ่อนได้
อืม
ส่วนใหญ่แล้วก็ซ่อนอยู่ใต้หลังไรผม
อืม
มองหน้าตรงเนี่ยก็ไม่เห็นเลย
บางคนไม่เห็นเลยเนาะอย่างคนไข้เมื่อเช้าก็ไม่เห็นเลย
ใช่ใช่ ใช่อย่างที่สองก็คือว่า Endotine เนี่ยช่วยให้เราสามารถยึดตำแหน่งคิ้วเนี่ยได้อิสระ คือบางคนเนี่ย คิ้วสองข้างไม่เท่ากัน
ใช่อย่างเงี้ยไม่เท่ากัน
ใช่ฉะนั้นเราสามารถที่จะปรับจนกว่าเราจะพอใจ
<chuckles>
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่มันดีกว่าการที่ ผูกอย่างเดียว บางคนเจาะรูแล้วก็ผูกไม้นู่นนี่อะไรเงี้ยตำแหน่งในการยึดการกระจายแรงเอางี้ดีกว่า
อืม
Endotine จะช่วยทำให้การกระจายแรงในการยึดตัวหน้าผากเนี่ยดีกว่าการยึดตำแหน่งเดียว
อืม อืม
เพราะ Endotine นี่มีหมุดยึดหลายอัน
อืม อาใช่
ก็ทำให้มันคล้ายๆกับว่า secure มากขึ้น
อืม
แล้วก็เป็นธรรมชาติมากขึ้น
อา
อืม
อย่างแบบบางคนอย่างเงี้ยมีข้อจำกัดเหมือนกันอย่างเช่นบอกว่าโอ้อยากยกคิ้วมากเลยแต่ว่ารู้สึกว่าการทำส่องกล้องหรืออะไรมันต้องดมยาหรือดูเป็นหัตถการใหญ่ก็เลยเลือกที่จะทำเป็นยกคิ้วแบบธรรมดา
อืม อืมอืม อืม
ปัญหาคือคนเราเนี่ยเวลาคิ้วมันตกเนี่ยส่วนใหญ่มันตกด้านข้างอย่างเวลาคนไข้ที่มาเจอบ่อยๆที่ตามโรงพยาบาลเนี่ย
อ่าอ่า อ่า
ปัญหาคิ้วด้านข้างตกเยอะแล้วหนังตามก็มาเกินๆตรงนี้
อืม
พอจะตัดปุ๊บพอเราเวลาคิดถึงการผ่าตัดจริงๆพอเราตัดเหนือคิ้วอะ
อืม
จริงๆเราอยากจะเก็บตรงเนี้ย
อ่า
แต่เวลาเราเก็บจริงๆเราก็เก็บได้แค่ใช่มันเลยคิ้วไม่ได้หรือบางคนตรงเนี้ยระยะแคบมากๆพอเราจะตัดปุ๊บเอากลายเป็นคิ้วมาติดกับผมมันเลยทำให้มีข้อจำกัดเยอะ Endotine ก็อาจจะทำให้มัน
มันเลยคิ้วไม่ได้ ใช่ไหมงั้นแผลมันก็เห็น อืม อ่าอ่าใช่ใช่
ข้ามข้อจำกัดนี้ไปได้เพราะว่าเรายกขึ้นไปทั้ง
ใช่
unit เดียวกัน
ก็
อืม
ถ้าอีกอันหนึ่งถ้าจะบอกว่ามันก็เปรียบเสมือนว่าทำให้ผลลัพธ์ของการผ่าตัดธรรมชาติที่สุด
ใช่ๆๆส่วนตัวยังอยากทำเลย
อ่า จริงๆส่วนใหญ่เนี่ย feedback ก็คือว่า
อืม
คนมักไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาแต่ว่า
อาแต่ดูเด็กขึ้น
ดูเด็กขึ้น
ใช
ดูส่ดใสมากขึ้น แต่ว่าไม่รู้ไปทำอะไรมา
อืม อืม
คิดไม่ออก
อืม <chuckles> คิดไม่ออกเลย
แบบเฮ้ยไปทำอะไรมาวะเออใช่คิดไม่ออก
<chuckles> เออเนาะ
ทำอะไรดี
เออ <chuckles> เนาะมันก็จะทำให้มันดูแบบเด็กเนาะชั้นตามันก็จะดูเหมือน
อะไรยังไงเนี่ย ใช่
สวยขึ้นแบบธรรมชาติแบบหนังห้อยๆตรงปลายตาหรืออะไรเงี้ยมันก็จะดูเป็นชั้นที่ธรรมชาติมากขึ้นอืม
ใช่ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ยการดึงคิ้วเนี่ย อาจจะเป็นอันแรกที่ควรทำก่อนทำตาก็ได้ในบางคน
ใช่เพราะว่า คนเราเนี่ยส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกว่าเราคิ้วตก
เออใช่
รู้แต่ว่าหนังตาเกินแต่ว่าโหปัญหาเนี่ยแทบไม่เคยมีคนไข้เดินมาแล้วบอกเฮ้ยว่าฉันขอยกคิ้ว
ใช่หรือว่าตาตก อืม
แต่มีแต่คนที่เดินมาแล้วบอกว่าเฮ้ยหนังตาฉันเกินว่ะทำยังไงมันถึงจะหายอยากจะทำตารู้สึกพอบอกว่าต้องยกคิ้วก็คืองงเลย
ใช่ใช่ ใช่
ดูเป็นหัตถการใหญ่แต่จริงๆแล้วอยากจะบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเราแก้ผิดจุดเนี่ยในที่สุดวันหนึ่งก็ต้องกลับมายกคิ้วหรือไม่ก็ต้องไปสักคิ้วในตำแหน่งใหม่ไปเลยอืม
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ โกนคิ้วเดิมสักคิ้วใหม่
<chuckles> ใช่มันก็ต้องเป็นแนวนั้นไป
ใช่
เออ
ถ้าสมมติ อยากจะเล่าว่า สมัยก่อนบางที
อืม
การผ่าตัดดึงคิ้วด้วยการส่องกล้องมันอาจจะยังเข้าถึงได้ยาก
อืม
เวลาคนไข้มาปรึกษาก็แบบปรึกษามาทำตาอย่างเงี้ยสุดท้ายก็อาจจะจบด้วยการทำตานั่นแหละ
อืม ใช่
แล้วสุดท้ายเนี่ย ในระยะยาว มันก็ทำให้ ผลลัพธ์เนี่ยมันดูไม่ธรรมชาติเพราะว่า
อืม
เมื่อเราทำตาในคนไข้ที่มีระยะระหว่างคิ้วกับตาเนี่ยน้อยมากๆเนี่ย
อืม
พอชั้นตาไปอยู่ตรงกลางปุ๊บตลกนะ
อาใช่
ใช่
ใช่แล้วก็แบบบางคนแบบพอบอกต้องยกคิ้วปุ๊บไปอ่านในอินเทอร์เน็ตเราต้องเลาะตรงนี้เลาะกะโหลกตรงนี้กลัว
กลัว
แต่จริงๆอยากจะบอกเลยว่ามัน
อันนั้นมันเป็นหน้าที่ของเรา
เอ่อมัน
หน้าที่ของเรา
ใช่ๆเป็นหน้าที่ของเรา
หน้าที่ของเรา
แต่ว่า มันก็ต้องแบบว่าเฮ้ยจริงๆอยากจะบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแล้วก็การ
ใช่ใช่เพราะว่าคนไข้หลับไงมันเขาไม่กลัวหรอก
ใช่ด้วยแล้วก็การส่องกล้องมันก็เห็นอะไรชัดมาก
ใช่ แต่เรา ใช่
เนาะทั้งเส้นประสาททั้งอะไรหลายๆอย่างจ้ะ
ใช่ โอเค ใช่มันก็มีรายละเอียดของการผ่าตัด่ที่
ใช ที่มันดูซับซ้อนขึ้นกว่าทำตา
อืม
แต่จริงๆแล้วอะอยากจะบอกว่าจริงๆมันเหมาะถ้ามันเหมาะเนี่ยอยากจะให้ทำสิ่งที่มันเหมาะมากกว่าเราพยายามไปทำอะไรอย่างอื่นเพื่อจะทดแทนสิ่งที่มันเป็น
ใช่ อืม
อืม
แล้วที่คำถามคือ
อืม
ร้อยไหมอย่างเดียวได้ไหมแต่อยากจะยกคิ้วแบบร้อยไหมก็มีคน้มาปรึกษาเหมือนกันนะ
จริงๆก็ได อืม
ว่าแบบ ร้อยไหมเพื่อยกคิ้วแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างสำคัญเลยการร้อยไหมเนี่ยมันอาจจะทำได้ในกรณีที่ไม่ต้องดมยาไม่ต้องนู่นนี่อะไรเงี้ย
อืม เคยทำด้วยเมื่อก่อน
อ่า
แต่ว่าผลส่วนตัวไม่ชอบเพราะว่าอย่างที่บอกอะ
อืม
Endotine มันกระจายแรงพอยกมันยกขึ้นเป็น unit เดียวกันทั้งคิ้วแต่ร้อยไหมมันจะขึ้นเป็นจุดๆอะ
อ่า อ่าใช่แล้ว
แล้วมันก็จะเห็นรอยบุ๋มๆอยู่นิดหนึ่งอยู่ในระยะเวลาหนึ่งซึ่งมัน
ใช่
ก็อาจจะดู ประหลาดทรงคิ้วมันจะดูโก่งนิดๆแต่ว่าก็แล้วแต่นะมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำได้แล้วก็
อ่า
เขาเรียกว่า invasive น้อยหมายถึงว่าไม่ต้องทำอะไรเยอะๆไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องดมยา
อืม
หรือแม้กระทั่ง Ulthera ฟิลเลอร์หรืออะไรก็ตามที่เป็นยกคิ้วมันก็เหมาะกับคนที่ไม่อยากผ่าตัดแต่ว่าผลมันก็อาจจะอยู่ไม่นาน
ใช่จริงๆจริงๆ
อืม
key สำคัญเลยก็คือว่า การทำพวกนี้ต่างจากการทำส่องกล้องเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปปลดเขาเรียกว่าเส้นเอ็นที่ยึดตำแหน่งของคิ้ว
อืมอืม
คือการทำ Endotine แบบส่องกล้องเนี่ยเราจะต้องเข้าไปปลดตำแหน่งตรงนี้
อืม
คือคิ้วมันถูกยึดอยู่
อืม
รอบกระดูกเบ้าตาว่างั้นเถอะ
อืม
งั้นถ้าสมมุติเราไป ดึงมันขึ้นโดยที่เราไม่ได้ไปทำให้ ไอตัวเส้นเอ็นตรงเนี้ย มันขาดหรือว่ามันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ตำแหน่งที่คิ้วจะขึ้นไปได้มันก็ถูกจำกัด
มันหลุด อืม ใช่ๆ
แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยคิ้วมันก็จะถูกไอตัวไอเนี้ยเส้นเอ็นเนี้ยดึงกลับมาอยู่ดี
ดึงกลับมาที่เดิมอืม
แต่ว่าเวลาเราส่องกล้องเข้าไปเนี่ยเราเข้าไปตัดงั้นคิ้วมันจะแบบเคลื่อนไหวได้อิสระเลย
อืม อือ
งั้นเราก็จะยกคิ้วได้แบบไม่มีแรงต้านมันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เวลาทำ Endotine เนี่ย ผลลัพธ์จะอยู่ยาวนานกว่า
อาใช่ๆ
ถ้าพูดถึงผลลัพธ์เนี่ย เขาก็ถามอีกว่าแบบทำแล้วอยู่ได้ทั้งชีวิตหรือเปล่า
อืม
ทำแล้วอยู่ได้นานแค่ไหนนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะมีขีดจำกัดของความเสื่อมอยู่
ใช่ใช่
เนาะทุกคนมันแก่ขึ้นตามกาลเวลาโดยเฉพาะแรงโน้มถ่วงนะได้สู้ไม่ได้จริงๆมันก็อยู่ได้แป๊บหนึ่ง
ใช่ใช่ คือก็ต้องบอกตามตรงว่ามันไม่สามารถที่จะอยู่ตรงเนี้ยไปทั้งชีวิตได้
อืมอืมๆ
สุดท้ายเนี่ยมันก็จะค่อยๆตกลงมาอยู่ดีแต่เหมือนกับว่าเวลาเราทำเนี่ยพูดง่ายๆว่าเราสามารถที่จะย้อนเวลากลับไป
อืม อืม
เลเซว่า 5-10 ปีกลับไปอยู่ในตำแหน่งที่คิ้วเราเคยอยู่นะ
อา อืม
ช่วง 5-10 ปีที่แล้ว
อืม
แล้วตัว Endotine เองก็จะสลายภายใน1ปี
สลาย อืม
ช่วงแรกอาจจะคลำได้หน่อย
อาอาจจะเจ็บหรือคลำได้นิดหน่อยอืม
ใช่แต่ก็สุดท้ายมันก็จะสลายไปอยู่ดี
อืม แล้วอย่างถ้าเกิดคนไข้เนี่ยตอนเนี้ยที่มาปรึกษาส่วนใหญ่ก็จะเคยทำหัตถการอะไรมาแล้วเพราะว่าคิ้วมันตกมานาน
อ่า
ก็จะต้องพยายามไปทำอะไรมาก่อน
อ่า
เพื่อให้คิ้วมันเคยอยู่ในตำแหน่งที่มันดูดีขึ้นนิดหนึ่งเช่นร้อยไหมฉีดฟิลเลอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันทำให้มันทำยากขึ้นไหม
ยากขึ้นแน่นอน
อืม
เพราะว่าเอาง่ายๆร่างกายเราจะมีความเป็นชั้นๆๆอยู่ชั้นผิวหนังลงไป
อืม
มีชั้นกล้ามเนื้อนู่นนี่อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยมันจะมีสเปซของมันอยู่เป็นมีพื้นที่ของมันอยู่ง่ายๆว่าเหมือนเราวางหนังสือซ้อนทับกันหลายๆชั้น
อืม อืมอืม
วางสัก5ชั้นอย่างเงี้ย
นี่คิดตามเลยนะอืม <chuckles>
คิดตามนะคิดตามอธิบายให้เข้าใจง่ายๆประมาณ
เริ่มซับซ้อนแล้วตอนเนี้ย
เริ่มซับซ้อนแล้วเหรอ
เออตั้งแต่เริ่มเป็นหนังสือ
เอาหนังสือวางซ้อนกัน5ชั้น
เออ
ถ้าสมมุติว่าคนปกติเราสามารถที่จะหยิบหนังสือออกจากทีละชั้นได้ง่ายๆแต่เมื่อไรก็ตามเนี่ยถ้าสมมุติคุณร้อยไหมเข้าไปแล้วเนี่ย
ฉันเริ่มงงเออ
มันเหมือนคุณแบบ
<chuckles>
ทากาวไประหว่างหนังสือ
อ๋อ
คุณไม่สามารถที่จะหยิบทีละชั้นออกมาจากกันได้แล้ว
อาก็คือมันก็ง่ายๆคือมันมีผังผืด
มันมีผังผืดพอคุณร้อยไหมเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ไปสร้างผังผืดระหว่างชั้นของผิวหนังกล้ามเนื้อนู่นนี่
อาๆ อืม อา อืม
มันติดทีนี้มันติดเนี่ยเวลาเราเข้าไปผ่าตัดหรืออะไรเงี้ยมันทำให้การผ่าตัดเนี่ยทำได้ยากขึ้นเหมือนกันเหมือนกับ
อืมด้วยผังผืดเนาะ
ใช่เหมือนเราจะพยายามจะแกะหนังสือออกจากกาวเนี่ยมันไม่ได้
อืม อืม อืม
ฉะนั้นไอชั้นระหว่างกาวเนี่ยมันดันมี
โอ้โฮ
structure สำคัญเส้นประสาทนู่นนี่
อา
ซึ่งเราอาจจะจำเป็นที่จะต้อง
เห็นภาพเลย อืม
แม่นยำนิดนึงฉะนั้น
แม่นยำ
แม่นยำเลยเพราะว่ามันสำคัญ
<chuckles> โอเค
<laughs> สำคัญมากงั้น
ได้
การร้อยไหมอะไรพวกนี้มันทำให้อย่างที่บอกก็คือเกิดพังผืด
อืม
พอเกิดพังผืดเนี่ยมันทำให้การผ่าตัดเนี่ยมันยากขึ้นพอสมควรถึงแม้ว่ามันจะเป็นหัตถการแบบเล็กๆน้อยๆร้อยไหมนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ
อืม อืม
มีผลกระทบโดยตรงกับการผ่าตัด
อืม อืมโดยเฉพาะในช่วงถ้าเกิดแบบเพิ่งร้อยมาสักปี2ปีแรกเนี่ยผังผืดมันจะยังค่อนข้างเยอะ
เข้าใจง่าย
ทำยากเข้าใจง่ายสิ
เข้าใจง่ายเข้าใจ
มันก็เลยทำให้แบบว่าทำยากขึ้นได้
นี่คิดมา3 วันแล้วเนี่ย
<chuckles> เรื่องนี้เหรอ ฉีดโบไม่เกี่ยวเนาะ
เอาฉีดโบฉีดได้เลยเท่าที่ทุนทรัพย์จะมี
ใช่
เต็มที่
ฉีดโบเพราะว่าโบท็อกเนี่ยบางคนชอบคิดว่ามันตกค้างพูดถึงเรื่องโบท็อกด้วยโบท็อกจริงๆแล้วมันไม่ตกค้างเนอะมันก็สลายไปเราอยากให้มันตกค้างนานหน่อยแต่มันก็ไม่นานเนอะโดยมากก็ 4-6 เดือนก็ไปเราก็ต้องฉีดใหม่
ทำไมตรงนี้รู้สึก 6 อาทิตย์เริ่มขยับได้อีกแล้ว
<chuckles> ใช่มันก็จะค่อนข้างที่จะไม่ได้อยู่ขนาดนั้นแล้วมันก็ไม่ได้สร้างผังผืดอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ
ปลอดภัยโบท็อกได้อยู่
ก็ปลอดภัยไม่เกี่ยวกันใช่แต่ว่าถ้าอื่นๆเนี่ยมันอาจจะสร้างพวกผังผืดได้
ใช่ใช่
เหมือนทากาว
เหมือนทากาว
ตามชั้นหนังสือ
ใช่มัน
อ่า
ยากมาก อย่างที่เล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยการผ่าตัดส่องกล้องด้วย Endotine เนี่ยข้อดีอันหนึ่งก็คือที่เราใช้กล้องเพราะกล้องเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องของความชัดสองก็คือตัวกล้องเองก็จะขยาย
อืม อืมใช่มันซูมได้
สิ่งที่เราเห็นเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้น
อืม
เพราะว่า เวลาเราส่องกล้องเข้าไปเนี่ยสิ่งสำคัญ2อย่างแล้วกันที่เราให้ความระมัดระวังก็คือเรื่องของเส้นประสาทในการรับความรู้สึกบริเวณหน้าผากและก็หนังศีรษะ
อืม
ครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเส้นประสาทในการที่ใช้ในการยักคิ้ว
อืม
ซึ่ง2อันเนี้ยเป็นอันที่เราจำเป็นที่จะต้องหลีกเลี่ยง
อืมจำเป็นต้องเห็นชัดด้วย
พยายามที่ ใช่
อืม
ทั้งเพราะว่าเวลาเราอย่างที่บอกที่เราบอกว่าเราจะปลดตำแหน่งพังผืด เส้นเอ็นที่มันยึดคิ้วอยู่เนี่ยมันจะอยู่ใกล้เส้นประสาทในการรับความรู้สึก
อืม
หน้าผากแล้วก็หนังศีรษะฉะนั้นเวลาเราพยายามที่จะปลดเนี่ยเราจะต้อง มองเห็นตลอด
อืม
ว่าเส้นประสาทเนี่ยไม่ได้ถูก ตัดไปพร้อมกับเส้นเอ็นนี้
อาใช่
ใช่ซึ่งกล้องเนี้ยจะช่วย คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลา
อืม
สมมุติว่าเราจะทำ ส่องกล้องดึงคิ้ว
อืม อืม
เราจะต้องยึดตำแหน่งคิ้วใหม่
อืม
ถ้าเราไม่มี Endotine เนี่ย
อืม
เราจะต้องใช้วิธีการแบบเย็บ
กะ อืม
กะกะเสร็จปุ๊บพอ ผูกปุ๊บเนี่ยคิ้วขยับ
อืม
มาอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่ะ ไม่เท่ากัน
<chuckles> ว่าอะไร
ทำยังไงต่อ
ก็เลยจะถามเป็นอะไรอะ
อ่ะไม่เท่ากัน
<chuckles>
ทีนี้แต่ผูกไปแล้วไง
อืม
ต้องตัด
อืม
แล้วเย็บใหม่
อืม
คำถามคือเย็บตรงไหน ให้มันเท่ากับอีกข้าง
ไม่รู้
เห็นไหมทีนี้ Endotine แก้
อืม
pain point ตรงนี้
อืม
คือ พอเรายึดปุ๊บอ่ะไม่เท่ากัน เราแค่ ปลดมันออก
เออยึดใหม่อืม
แล้วดึงใหม่ ดึงใหม่แล้วก็กลับไป reposition มันใหม่ให้มันเท่ากับอีกข้าง
อืม อืม
เสร็จ
เพราะว่าเราไม่ได้ตัดอะไรออกเลย
ใช่
จริงๆแล้วเราไม่ได้ตัดหนังส่วนเกินอะไรออกเลยเราเป็นแค่การเหมือนจัดเรียงตำแหน่งทุกอย่างใหม่
อันนี้คือ
มันก็เลยทำให้เราไม่ต้องกะว่าเอ๊ะข้างนี้จะตัด2เซนข้างนี้จะตัดเซนหนึ่งเซนครึ่งเซน4
อ่า
1.4 1.5แค่หลักมิลก็ต่างอืม
อ่า อ่า ใช่งั้น
อืม
มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราทำงานง่าย
อืมใช่
แล้วก็เหมือนกับว่า ผลลัพธ์มันก็เป็นไปในแบบที่เราอยากให้เป็น
อืม แล้วผมร่วงไหม
ผมร่วงไหมต้องบอกว่าสาเหตุของผมร่วงคือรากผมเนี่ยมันถูก
ทำลาย
ทำลายมันก็เลยทำให้ผมตรงนั้นเนี่ยมันไม่ขึ้นงั้นเวลาเราทำเนี่ยเราพยายามที่จะหลีกเลี่ยงและป้องกัน
อืม อืม
ไม่ให้รากผมเนี่ยบาดเจ็บ
เราก็จะระวังเรื่องผมร่วงที่สุดแหละถามว่ามีโอกาสไหมมันก็คงมี
มีโอกาสแหละแต่ว่าถ้าตราบใดที่รากผมเนี่ยมันยังอยู่
อ่า อืม
ผมที่ร่วงก็จะขึ้น
ใช่อืม
มันก็จะมีวิธีซึ่งเราทำตามทุกอย่างเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้รากผมมันบาดเจ็บ
อืม บางคนหาแผลไม่เจอเลย <chuckles> ตกใจเลยวันนี้
หาแผลไม่เจอเลย หาผิดที่
<chuckles> เวอร์ไป <chuckles> อ่ะโอเค
อ๋ออยู่นี่เนี่ยเอาไม่ใช่แต่ต้องดูแลแผลดีด้วยนะ
อ่าใช่ใช่
ต้องดูแลแผลดีด้วยมันก็มีเงื่อนไขอยู่ว่าแบบโอเคดูแลหลังการผ่าตัดยังไงนู่นนี่อะไรเงี้ยถ้าแผลหายในรูปแบบที่ดีที่สุดมันก็มีโอกาสผมร่วงน้อยที่สุด
แต่ถ้าเกิดว่ามีเรื่องแผลติดเชื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้ผมมันร่วงได้เหมือนกันในตอนหลังเพราะฉะนั้นก็จะมีวิธีการดูแลแผลอีกทีหนึ่ง
ใช่ก็ ก็ต้อง follow ตามนั้น
อืม อืม
ก็น่าจะครบใน part
ในเรื่องทั่วๆไปของ Endotine
ใช่ก็เป็นคำถามที่คนไข้มาถามแหละ
อืม
แล้วก็อาจจะส่งอะไร message มาถามหรือว่าถามเวลาเจอ
อืมจริงๆคำถามเยอะมากๆมากๆแต่ว่านี่ก็พยายามเลือกที่มันดูแบบ
ใช่ใช่
เป็นอันที่คนไข้ถามบ่อยๆใช่
เป็นคำถามหลักๆก็แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่ดูคลิปแล้ว
อืม อืม
อยากจะถามเรื่องอื่นถามมาได้ทุกเรื่องเลยนะแล้วก็จะเอามาตอบ
<chuckles> อืม
เพราะว่าอยากทำรายการนี้
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเหงา
เหงา <chuckles> อยากจะเล่า
เหงา อยากจะเล่า
อืม
หมอเหงา
ขอเล่าหน่อย
ขอเล่าหน่อย
อืม
เมาไหมไม่เมานะ
จบแล้ว
โอเค
<chuckles>